พระธรรมเทศนาเรื่องตาหูจมูกเป็นเหตุ กับดักแห่งความหลง ที่ใจไม่เคยรู้ตัว โดยหลวงปู่แหวนสุจิณโณ จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ชีวิตของคนเหล่านั้น ล้วนผ่านการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นกันอยู่ทุกวัน แต่มีน้อยคนนัก ที่จะหยุดคิดว่า สิ่งเหล่านี้กำลังเปลี่ยนใจเราอยู่ทุกขณะ สิ่งที่ตาเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่น อาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุที่ทำให้ใจของเรา หลงยึดติด หรือแม้แต่เป็นทุกข์โดยที่ไม่ทันรู้ตัว หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ท่านได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เหตุแห่งความรักความชัง และความเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนั้น เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวเรานี่เอง เรามาฟังคำสอนจากหลวงปู่แหวนกันครับ เราจะเห็นว่า เหตุเล็กๆที่เรามองข้ามอาจเป็นเรื่องใหญ่ ที่ใจของเรา ยังไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยก็ได้ครับ พระธรรมเทศนาเรื่อง ตาหูจมูกเป็นเหตุ โดยหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ เทศนาเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2525 ภาวนากำหนดใจ ถ้ากำหนดใจได้แล้ว มันจึงรู้พุทโธ เป็นมรรคของใจ ถ้าภาวนากำหนดจิตยังไม่ได้ มันก็แพ้กิเลส กิเลสมันอยู่ก่อน ต้องใช้สติรักษาใจจึงจะดี ถ้าไม่มีสติ จิตก็จะไม่เกาะเกี่ยว อันนั้นอันนี้ทั่วไป พาให้หลงไป เวลาหลงไป เช่นหลงอะไร ก็ให้ยกอันนั้นขึ้นสู่การพิจารณา ตัวอย่างกาย ให้เพ่งแยกส่วนของกายออก แต่ละส่วนเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ไหลเข้าไหลออกอยู่ทุกขณะ การพิจารณาแยกแยะ จนเห็นเป็นของไม่งามไม่ใช่ของง่าย ในเมื่อจิตยังแส่สายหาอารมณ์อยู่ ต้องอาศัยความภาคเพียรอดทน เมื่อจิตมีกำลังมันจึงสงบ ถ้ามัวเกียจคร้านอยู่ จิตมันก็ไม่เป็นไป ตัวขี้เกียจขี้คร้านนี่แหละ เป็นตัวทำให้เสีย เป็นตัวกิเลส เวลานั่ง ประเดี๋ยวหนาว ประเดี๋ยวหาว พวกนี้เป็นกิเลสทั้งนั้นแหละ ถ้าพร้อมด้วยการกระทำจึงจะได้กำลัง ถ้าไม่พร้อม มันก็ไม่มีกำลัง ร่างกายของเรานั้น ที่เราเห็นว่างาม ก็เพราะมีของไม่สะอาด เต็มท้องเต็มไส้อยู่ ถ้าในท้องในไส้ไม่มีอะไรเลย ลองดูสิ มันจะงามไหม ถ้าของในท้องในไส้ไหลออกหมด มันก็เหี่ยวแห้ง เหลือแค่หนังหุ้มกระดูกเท่านั้น ถ้าพูดกับความจริงแล้ว ทั้งร่างกายเต็มไปด้วยของเสียทั้งหมด ถึงอย่างนั้นก็ยังหลงกันไปว่าเป็นของสวยงาม แต่ใจมันไม่ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะ เราต้องภาวนาพิจารณากลับไปกลับมา ทบไปทวนมาอยู่นั่นแหละ เราไปหลงของไม่งาม จับอันนั้นต่ออันนี้ เลยเห็นว่างามจนติดจนหลง การภาวนา ถ้านอนภาวนา มันก็เป็นภาวนอนไปเสีย การฉันอาหาร ถ้าฉันมากเกินไป เวลาภาวนาก็นั่งหลับไปเสีย มันหลายเรื่องหลายราว ถ้าอะไรมันมากไป จิตมันไม่สงบ ห้ามมันไม่ฟัง อาหารมันทับ พวกเรานอนกันอยู่ในท้องของมารดา ตั้ง9 เดือน 10 เดือน จึงจะออกมาพ้น ร้องไห้อูแวอูแวได้ ถ้าดีใจก็หัวเราะ เสียใจก็ร้องไห้ กามนี้เราเคยติดมาแล้วนับอเนกอนันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เร่งความเพียร จนรู้แจ้งเห็นจริง กามตัวเดียวที่ทำให้สัตว์ตาย กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เอาเข้ากลายเป็นกามตันหน้า ภวตันตา วิภวตันใจ เมื่อกามเหล่านี้เข้าไปอุดไปตัน หน้าตาใจ แล้วก็เกิดความหลง ความรัก ความชัง ความพอใจก็เพราะกาม ความไม่พอใจก็เพราะกาม มันเกิดขึ้นกับใจ ตาเป็นเหตุ หูเป็นเหตุ จมูกเป็นเหตุ เป็นเหตุแห่งความรักความชัง ตาเป็นเหตุ เมื่อได้เห็นรูปสวย รูปงาม รูปอัปลักษณ์ น่าเกลียดน่าชัง หูเป็นเหตุ ได้ยินเสียงการประโคม ขับร้องอันไพเราะ หรือเสียงน่ารำคาญ จมูกและใจก็เหมือนกัน ถ้าดีเป็นน่ารัก มันก็ติดก็หลง ถ้าตรงกันข้าม มันก็เกลียดก็ชัง จึงว่ามันเป็นเหตุ การฆ่ากันก็เพราะกาม รักกันก็เพราะกาม ทั่วอากาศ ทั่วพื้นน้ำ และบนบก เต็มไปด้วยกาม กามตันหน้า ภวตันหู วิภวตันใจ ถ้าจะขยายออกไป มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกกาม เพราะความพอใจและไม่พอใจ ก็เกิดจากกามทั้งสิ้น พิจารณาให้ดีๆเป็นอย่างไรมันจึงหลงไป จนกลายเป็นบ่อยรับใช้ไป จากคำสอนของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ตาหูจมูกแม้เป็นอวัยวะธรรมดา แต่ก็เป็นประตูสำคัญ ที่กิเลสใช้ผ่านเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้ ถ้าหากว่าเราขาดสติ ไม่ฝึกจิตให้มั่นคงแล้ว ก็ยากจะต้านทาน อำนาจของความหลงความรักความชัง ที่เกิดขึ้นจากการสัมผัส ทั้งทางตาทางหูและทางจมูกเหล่านี้ได้ หลวงปู่แหวนท่านจึงย้ำว่าการภาวนาการพิจารณากายและการฝึกสติ คือหนทางสำคัญที่จะช่วยให้เรารู้ทันอารมณ์ รู้เท่าทันกิเลส และไม่ตกเป็นทาสของความปรุงแต่งในใจ ทุกท่านลองหันกลับมาสังเกตใจของตนเองดูนะครับ ให้รู้ว่าความรู้สึกทั้งหลายเกิดขึ้นจากอะไร อย่าปล่อยให้จิตใจ ไหลไปตามสิ่งล่อลวงโดยไม่มีเครื่องเหนี่ยวรั้ง หัดตื่นรู้ด้วยการฝึกสติ กำหนดจิตให้แน่วแน่ และหมั่นพิจารณาว่า ร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้ กิเลสที่เคยแข็งแรงก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง อย่าปล่อยให้ความเกียจคร้านหรือความเคยชินเดิมๆมาทำให้เราตกเป็นทาสของกามอีกเลยนะครับ ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัวเราก่อน เช่นลองนั่งสมาธิวันละสัก10 นาที ฝึกสังเกตลมหายใจก่อนนอน หรือหมั่นคิดทบทวนก่อนจะหลงไปตามอารมณ์ต่างๆถ้าเราทำแบบนี้ ความสงบของใจก็จะมีมากขึ้น ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ใจของเราก็จะสงบได้ไม่ยากครับ เริ่มต้นวันนี้ก้าวแรกสู่ชีวิตที่ไม่เป็นเหยื่อของกิเลสอีกต่อไปครับ